หลุดมาแล้วค่ะพี่น้องหลุดมาแล้วอีหยังหลุดมาอีกค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้บอกเลยนะคะว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนอาจจะยังบ่ทันได้ยิน เป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้นแอดมินก็เพิ่งได้ยินคือกันนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องน้องได้หลุดออกมาแล้วบ่ได้เป็นการหลุดให้โชคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เป็นการหลุดร้องเพลงเพลงนี้นะคะซึ่งสำหรับทางด้านพี่ก้อยชาลินีได้ถ่ายไว้ค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็ได้มีการเอามาลงในช่องของเพิ่นนะคะก็ถ่ายเป็นคลิปสั้นคลิปเรียวนี่แหละนะคะลงช่องของเพิ่นวันทอ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนพอได้เห็นกับพากันแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆค่ะพี่น้องหลุดมาแล้วหลุดอะไรนะคะก่อนสิบอกจากับ เอฟ ซี แฟนคลับก็ต้องขอสวัสดีนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับสู้ผู้สกลสกอนนะคะนี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับในมือนี้นะคะอ่ากะเป็นอีกมือหนึ่งนะคะที่ว่าได้มีการมาถ่ายหนังไข่ออกภาพยนตร์ของบอสโจยมนินทร์นะคะภาพยนตร์เรื่องแรกที่บอสโจได้ตั้งใจเฮ็ดตั้งใจสร้างนะคะกะนี่ละสำหรับในมือนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ได้มีศิลปินนะคะมาร่วมถ่ายหนังนะคะบ่ว่าจะเป็นทางด้านพี่ก้อยชาลินีนางเอกปอมแปมจังสี่ค่ะพี่น้องทางด้านพี่ดิวธีรพัฒน์นะคะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบานแพงแล้วก็อีกหลากหลายท่านหลากหลายคนนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องก็เป็นช่วงนั่งพักนี่แหละนะคะทางด้านพี่ก้อยชาลินีก็ได้มีการถ่ายคลิปน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นคลิปสั้นนะคะแล้วอุ๋งอิ๋งอยู่ดีๆน้องก็ได้มีการร้องเพลงเพลงใหม่ค่ะพี่น้องเป็นเพลงของพี่ก้อยชาลินีนะคะซึ่งก็เป็นการร้องแบบสดๆนี่แหละนะคะแล้ว ขนลุกคักค่ะพี่น้องเสียงดีแห้งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วน้องก็เพิ่ง อ่าแอดมินก็เพิ่งเคยได้ยินน้องร้องเพลงนี้ นะคะเพิ่งเคยได้ยินอีหลี เนาะพี่น้องเนาะแล้วพอได้ฟังค่ะพี่น้องปรากฏว่าอยากให้น้องร้องจนจบพุ่นละ นะคะฟังแล้วแบบต้องกลับไปฟังอีกจังซี่แหมค่ะพี่น้องคลิปนี้นี่เบิ่งประมาณ สามสี่ เที่ยได้แล้วนะคะคือแบบม่วนแห้งหลุดมาแล้วนะคะสำหรับในมื้อนี้ก็คือเพิ่งถูกปล่อยออกมาสำหรับผลงานเพลงฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นถูกปล่อยออกมาในมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องปรากฏว่าสำหรับในตอนนี้ยอดวิวพุ่งยอดวิวปังอีหลีแล้วสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องปรากฏว่า บ่ทนค่ะพี่น้องได้มีการหลุดร้องเพลงเพลงนี้ออกมานะคะซึ่งดีนะที่พี่ก้อยชาลินีถ่ายไว้ทันคันพี่ก้อยบ่ได้ถ่ายไว้เฮาก็สิอ่าบ่รู้ว่าตอนใดนะคะสิได้ฟังเสียงอุ๋งอิ๋งร้องเพลงเพลงนี้เนาะพี่น้องเนาะกะนี่ล่ะโอ้ยม่วนแฮงค่ะพี่น้องแอดมินได้เข้าไปฟังแล้วคือว่าฟังคลิปนี้นี่เลื่อนเบิ่งแล้วนี่ เกือบสิหาเที่ยแล้วค่ะพี่น้องนะคะเกือบสิหาเที่ยแล้ววันเถาะม่วนอีหลี เดี๋ยวสิขึ้นคลิปให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งกันคันหลายคนบ่เชื่อนะคะเอาไปเบิ่งคลิปกัน
ร้องใหม่กันน่ะ
ฮักคนเจ้าชู้ ต้องอยู่ให้เป็น
เอา ร้องดีดี ลองดีดี
ฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็น ต้องเย็นให้พอได้ส่ำนี้
ม่วนนะเฮ้ย ได้ซ้ำนี่เตะ
แม่นเดี๋ยวจะไปแกะมาใหม่อยู่
คงก็ฟังเมื่อกี้แมันบ่
แม่น
ฟาดเร็วค่ะ เป็นจั่งใดพ่อ
ม่วน
ม่วนหลายครับ
เนาะ
แชร์แล้ว
คะ แชร์แล้ว
แชร์แล้ว
คือบอกว่าเป็นพระเอก
แล้วก็เป็นทุกมื้อเฮ็ดคอนเทนต์ทุกมื้อ
โทรไปด่าอันนี้แล้ว
โทรไปด่าไผ
โทรไปด่าพี่ปอมแปมแล้วบ่เคยเป็นคนดีในสายตาคนอื่นเลย
เออ
อีหลี
บทใดเพลงใดเพลงใดก็เป็นแต่นางโกงแม่นบ่
แม่นก็เลยโทรไปด่าว่าเคยเป็นคนดีในสายตาคนอื่นบ่
อืม
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าไม่ว่าจะร้องเพลงไหนก็ตามเนาะพี่น้องเนาะม่วนสู่เพลงเอาโลดนะคะโดยเฉพาะเพลงเพลงนี้ค่ะพี่น้องศิลปินที่ร้องเพลงนี้ก็คือทางด้านนางเอกก้อยชาลินีซึ่งก็ถือว่าเป็นไอดอลของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วมีหรือนะคะที่อุ๋งอิ๋งน้องสิบอเอาเพลงนี้มาร้องเนาะพี่น้องเนาะเป็นไอดอลของเพื่อนแท้ๆนะคะอุ๋งอิ๋งมีหรือที่จะไม่มีการโปรโมทให้นะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าน่ารักเสมอค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นศิลปินคนไหนก็ตามในวงนะคะหรือว่าสิเป็นต่างค่ายนะคะน้องก็บ่รีรอบ่รอช้าน้องมักสิแบบแชร์ให้ตลอดหรือว่าบางครั้งน้องอาจสิเอาเพลงเพลงนั้นเอาไปเล่นในแอป TikTok ของน้องจั่งซี้แหมคะพี่น้องก็ถือว่าน่ารักมากๆแล้วการที่อุ๋งอิ๋งได้มีการเอาเพลงเพลงนั้นเอาไปโปรโมทจั่งซี้นะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับค่ะพี่น้องก็สิมักเข้าไปฟังเพลงเพลงนั้น นะคะนี่ล่ะ บอกแล้วนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนก็ตามที่อุ๋งอิ๋งได้มีการโปรโมทนะคะเพลงเพลงนั้นเนี่ยยอดวิวสิพุ่งสิปังทันทีนะคะเพราะว่าสำหรับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนี่หลายอีหลีวันทอนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องเป็นจังไดแน่สำหรับคลิปที่ได้ขึ้นให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งได้ฟังกัน นะคะโอ้ยแอดมินได้ฟังแล้วค่ะพี่น้องกัน คือแบบ อยากให้น้องร้องจนจบจังซี่แหมค่ะพี่น้องอยากให้น้องร้องจนจบก็คือสิม่วนคักนะคะไม่แน่เลยค่ะพี่น้องไม่แน่อุ๋งอิ๋งน้องอาจจะฝึกร้องเพลงนี้นะคะแล้วนำไปร้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้เฮาก็มารอเบิ่งรอติดตามนะคะเพราะว่าคันอุ๋งอิ๋งน้องได้หัดเพลงใดก็ตามค่ะพี่น้อง นะคะเฮามักสิเห็นน้องเอามาร้องเทิงเวทีตลอด นะคะอย่างก่อนหน้านี้เพลงอิหยังแหน่ล่ะจื่อบ่ เนาะพี่น้องเนาะก็เฮาได้เห็นแล้วค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งก็งงอยู่นะคะว่าเป็นหยังน้องคือฝึกร้องเพลงนี้คักแท้แล้วปรากฏว่าเราได้เห็นน้องนำเพลงนี้ขึ้นไปร้องบนเวทีจริงๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สำหรับผลงานเพลงฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าใครที่ได้ฟังแล้วติดหูทุกคนค่ะพี่น้องแอดมินนี่ ก็ได้ฟังมาถือว่าหลายเที่ยแล้วล่ะนะคะเพราะว่าสำหรับบอสโจยมนินเรียกได้ว่าโปรโมทเก่งซะเหลือเกินค่ะพี่น้องโปรโมทอ่านี่ล่ะสำหรับเพลงเพลงนี้นะคะก็แอดมินได้ยินดูคักโพดค่ะพี่น้อง นะคะได้ยินแต่ละเที่ยนี่ก็เป็นก็เป็นก็เป็นเสียงของทางด้านนางเอกก้อยชลินีแต่ว่าบ่เคยได้ยินเสียงอุ๋งอิ๋งร้องจักเที่ยแต่ว่านี่ล่ะขอบคุณทางด้านนางเอกก้อยชลินีนำค่ะพี่น้องที่ว่าได้มีการถ่ายคลิปนี้ให้เฮาได้เบิ่งม่วนแรงอีหลี นะคะคันเป็นไปได้นี่อยากให้อุ๋งอิ๋งน้องร้องให้ฟังจนจบพุ่นล่ะ เนาะพี่น้องเนาะนะคะก็นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะคะที่ไอดอลเอิ้นว่าไอดอลได้มีการถ่ายนะคะได้มีการถ่ายเอา เอาคนที่ เขามักเจ้าของจั่งซี้ไหมคะพี่น้องสิว่าจั่งใดล่ะนะคะอุ๋งอิ๋งน้องบอกว่ามีพี่ก้อยชาลินีเป็นไอดอลแล้วไอดอลพี่ก้อยนี่ล่ะได้ถ่ายเอาเอาอุ๋งอิ๋งคนที่บอกว่ามักเฮาจั่งซี้ไหมคะพี่น้องแอดมินก็อธิบายบ่ถูกนะคะนั่นล่ะก็ ถือว่าเป็นอิหยังที่น่ารักมากๆสำหรับพี่ก้อยก็ถือว่าน่ารักกับอุ๋งอิ๋งเสมอค่ะพี่น้องถึงแม้ว่าทั้งคู่นะคะสิ โดนๆเที่ย ได้พ้อกันเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ญ้อนว่า ยากการยากงานนะคะสำหรับหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคณะหมอลำนะคะที่ถึงแม้ว่าในตอนนี้นะคะสิเป็นคณะหมอลำน้องใหม่นะคะแต่ว่าสำหรับในตอนนี้คิวการคิวงานค่ะพี่น้องบ่ต้องเว้าฮอดเว้าถึงนะคะปังอีหลี นะคะคิวการคิวงานนี้บ่ต้องพูดถึงเลยหลายแรงค่ะพี่น้องแล้วนี่ล่ะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคณะหมอลำนะคะที่คิวการคิวงานนี้มีซุมื้ออีหลีนะคะนี่ล่ะ สองคณะสองวงก็ ต่างก็ไปทำการแสดงนะคะแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดนะคะก็บ่ค่อยได้มาทำการแสดง จังหวัดเดียวกันนะคะแล้วนี่ล่ะทั้งคู่ก็บ่ค่อยได้มีเวลามาพบพ้อกันค่ะพี่น้องแล้วสำหรับในครั้งนี้นี่ล่ะก็ได้มาถ่ายหนังนำกันค่ะพี่น้องก็เลย ได้พ้อกันวันเถาะพ้อพี่ก้อยได้พ้ออุ๋งอิ๋งเป็นจั่งใดบัดทีนี้ค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าเอ็นดูอุ๋งอิ๋งตลอดนะคะจนนี่ล่ะได้ถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งร้องเพลงมาให้เราได้เบิ่งกันก็ถือว่าน่ารักอีหลี เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เห็นค่ะพี่น้องก็พากันเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆนี่บางคนก็บอกว่าหยอกเอื้อยพันนะพี่น้องนี่บางคนก็บอกว่า น่ารักทั้งพี่ทั้งน้อง นะคะนี่หลายคนก็ว่าสุดยอดมากๆครับนะคะเอาล่ะนะคะพี่น้องนะสำหรับผลงานเพลงฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นคนที่บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้นะคะศิลปินที่ร้องก็คือทางด้านพี่ก้อยชาลินีเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าไปปันเข้าไปดันซอยกันนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ